ใส่หอม พริกป่นเล็กน้อยนะครับ ข้าวผัดพริกแกงปลาทูนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นายพลจะทำ ข้าวผัดพริกแกงปลาทูนะครับ ส่วนผสม ปลาทูนี่หนึ่งตัวนะฮะปลาทูตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ แม่ค้าบอกว่าถ้าใหญ่กว่านี้ก็โลมาแล้วครับเขาบอกอย่างนี้นะฮะ อีกครึ่งนึงเนี่ยผมแกะเอาแต่เนื้อมันนะครับ ข้าวสวยข้าวหอมมะลินะฮะ หุงให้แข็งๆหน่อยนะครับ หนึ่งจานใหญ่นะครับ ใส่น้ำน้อยนะฮะ พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ น้ำตาลทราย ช้อนชานะครับ หอมสองต้น หอมแดงใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมเป็นคนชอบหอมนะครับ ผงปรุงรสใบมะกรูดสี่ใบนะครับ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ วิธีทำ เปิดไฟเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงนะครับ นิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยพริกแกง พริกแกงเผ็ดนะครับพริกแกงเผ็ดบ้านเรานี่แหละฮะผมซื้อมาจากตลาดนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ พอหอมได้ที่ ใส่ข้าวเลยนะครับ โอ้โห ผงปรุงรส ใส่เลยนะครับหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ใส่เลย น้ำปลานะครับนิดหน่อยนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยนะครับ หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็จะผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ พระเอกของงาน ปลาทูนะครับที่เราแกะไว้นะฮะ ใส่ลงมาเลย ใบมะกรูดนะครับใส่เลยนะครับ หอมแดงนะครับนิดหน่อยนะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ โอ้โหกลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ทุกอย่างก็ เข้ากันดีแล้วนะครับ กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปผมจะเสิร์ฟเลยนะครับ ใส่จานใหญ่ๆเลยนะครับ สิบสองนิ้วนะครับจานใบนี้ น่าจะเต็มจานพอดีนะครับ ใส่หอม พริกป่นเล็กน้อยนะครับ ข้าวผัดพริกแกงปลาทูนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณครับ